ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
Defensive turret activated.
Taking hits, I'm down.
ซ้ายขวา หนึ่งสอง ไปข้างครับ นึกหน้าครูไว้ คนไม่ได้มาข้างหน้าเลยใกล้ๆ
Enemy spotted. Taking fire! Squad wiped out.
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
Enemy spotted! Taking fire! Using a bandage. Using a medic pack.
The safe zone is shifting. Enemy spotted. Tactical nade in play. Taking fire!
ไอสัตว์บันเทิงมึงเอ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งเข้ามากันอีกเว้ย
Revival kit here.
I'm down.
Defensive turret active.
Revival kit here.
Using a medic.
Sniper rifle ammo here. Enemy hit. The safe zone has been redefined. Enemy spotted.
ว้าย เอาระเบิดยัดหน้า กู
Using a bandage.
Enemy spotted.
Enemy hit.
Taking fire.
คือช็อตนี้ผมลื่น ลื่นบันได ใช่ ลื่นบันได และใช่ฮะ พวกคุณเดาถูก ดาว
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
Enemy spotted. Taking fire.
อ้าว เฮ้ย
อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ มาเกิดแบบนี้ได้ไงเรา โอ้ แตก โอ้ย
Enemy spotted.
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> พวกนี้นี่
Enemy hit.
Enemy spotted. Enemy hit. Double kill. Weapon here. Here.
Head to the target. Taking hits. I'm down.
The safe zone is shifting. Loadout airdrop incoming.
ผมขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษนะพี่ผมไม่ ทำอีกแล้วครับพี่ผมขอโทษ
The safe zone has been redefined.
Enemy spotted. Enemy spotted.
ดิจิตอลดิจิตอล
The safe zone is shifting.
Enemy spotted.
Enemy spotted.
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
I'm down.
The safe zone has been redefined.
ดิจิตอลดิจิตอลเล่นบอลแบบดิจิตอลไม่ใช่ครับหลอกแบบดิจิตอล ดิจิตอล
โอ้หลอกดีมาก
แจ๋วอยู่แล้ว
The safe zone is shifting.
Toxic grenade in play. Enemy hit.
I'm down.
กูได้เกิดแล้ว กูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดัง เฮ้ย เฮ้ย ตาย โอ้โห ใคร ใครสกัดดาวรุ่ง
ขวา หนึ่งสอง ไปข้างครับ นึกหน้าครูไว้ คนไม่ได้มาข้างหน้าเลยใกล้ๆ
ไอ้ครับดิจิตอลดิจิตอลเล่นบอลแบบดิจิตอลไม่ใช่ครับครับหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล
โอ้หลอกดีมาก
แจ๋วอยู่แล้ว หลอกแบบดิจิตอลไฮเทคดิจิตอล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 
ไปไปทุกคน ค่อยสิแปลงร่าง ได้เวลาฮีโร่
The safe zone is shifting.
เฮ้ย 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 อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะเว้ย